สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของความเหมือนและความแตกต่างทางวัฒนธรรมของชุมชน นะคะ ในเรื่องของความเหมือนและความแตกต่างทางวัฒนธรรมของชุมชนเนี่ยก็จะตรงกับมาตรฐานตัวชี้วัด สี่จุดสอง ป สามทับสอง สรุปลักษณะที่สำคัญของขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนนะคะ แล้วก็ส สี่จุดสอง ป สามทับสาม เปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างทางวัฒนธรรมของชุมชนตนเองกับชุมชนอื่นนะคะ อ่ะ ประเทศไทย นะคะ ประเทศไทยเราจะมี ทั้งหมด สี่ภาคใหญ่ๆนะคะ ก็จะมีภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ หรือว่าภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนดูว่าวัฒนธรรมนะคะ แต่ละภูมิภาคเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันนะคะอ่ะเรามาดูความหมายของวัฒนธรรมกันก่อนนะคะ อ่ะวัฒนธรรมเนี่ยหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้น เป็นที่ยอมรับและปฏิบัติร่วมกันในสังคมนำไปสู่คุณภาพที่ ชีวิตของมนุษย์ในสังคมนั้นๆนะคะ อ่ะซึ่งวัฒนธรรมเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ วัฒนธรรมทางวัตถุแล้วก็วัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุ อ่ะวัฒนธรรมทางวัตถุเนี่ยเป็นสิ่งที่มองเห็นและสามารถจับต้องได้นะคะ อย่างเช่นอาคารบ้านเรือน อาหาร นะคะ อาหารเนี่ยก็คืออย่างเช่นอาหารประจำภาคในแต่ละภาค นะคะอ่ะส่วนวัฒนธรรมทางวัตถุ นะคะ เป็นสิ่งที่มองเห็นและก็สามารถที่จะจับต้องได้ นะคะ อ่ะก็อย่างเช่น เกี่ยวกับการแต่งกาย นะคะ เครื่องดนตรี นะคะ อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความเหมือนและความแตกต่างของวัฒนธรรมของชุมชนกันนะคะอ่ะก็จะมีในส่วนของที่ ทำให้มีความเหมือนและความแตกต่างทางวัฒนธรรมในชุมชนเนี่ยก็จะมีปัจจัยที่ส่งผลต่อวัฒนธรรมในชุมชนนะคะก็อย่างเช่นปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะคะแล้วก็ปัจจัยทางศาสนาและความเชื่อ นะคะในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยก็จะมีสภาพภูมิ ภูมิศาสตร์ สิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ และก็การดำเนินชีวิตที่คล้ายคลึงกัน แล้วก็แตกต่างกันนะคะ ผู้คนในชุมชนเนี่ยได้สร้างสรรค์วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี และภูมิปัญญานะคะ ที่สอดคล้องกับท้องถิ่นที่ตนอาศัยอยู่ และก็ได้ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาเป็นระยะเวลานานนะคะ ก็จะกลายมาเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมใน ภูมิภาคต่างๆนะคะ จึงมีลักษณะทั้งที่เหมือนกันและก็แตกต่างกันไป นะคะเรามาดูในส่วนของปัจจัยทางภูมิศาสตร์กันก่อนนะคะ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ในบริเวณที่ราบนะคะ มี ดินและก็แหล่งน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ในส่วนของความเหมือนนะคะ ในบริเวณของประเทศไทย ก็อย่างเช่นทำอาชีพเกษตรกรก็อย่างเช่นชาวนา นะคะ มีการมีประเพณีที่เกี่ยวกับข้าวก็อย่างเช่นการทำขวัญข้าวนะคะ รับประทานข้าวเป็นอาหารหลัก ส่วนความต่างเนี่ยก็คือบางชุมชนเนี่ยจะนิยมรับประทานข้าวเจ้านะคะ แต่ชุมชนในภาคอีสานหรือว่าภาคเหนือเนี่ยก็จะนิยมรับประทานข้าวเหนียว นะคะ ในส่วนของ เอ่อ ความเหมือนนะคะที่มีการประกอบอาชีพอาชีพเกษตรก็คือ ชาวนาเนี่ยก็จะ ประกอบอาชีพผู้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะ อ่ะต่อไปก็จะเป็นพื้นที่แห้งแล้งนะคะ แล้วก็พื้นที่ไม่แห้งแล้ง พื้นที่ที่แห้งแล้งเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับประเพณีขอฝนเพื่อให้ฝนตกนะคะ ตามฤดูกาลก็อย่างเช่นเกี่ยวกับประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ จังหวัดยโสธร ประเพณีแห่ช้างเผือก จังหวัดพะเยา นะคะ ส่วนพื้นที่ที่ไม่แห้งแล้งนะคะ ก็จะมีประเพณีเพื่อแสดงความเคารพหรือขอขมาต่อแหล่งน้ำนะคะ และก็มีการละเล่นเกี่ยวกับน้ำก็อย่างเช่น ประเพณีไหลเรือไฟจังหวัดนครพนม การแข่งเรือจังหวัดน่านนะคะ อ่ะ ส่วนปัจจัยที่สองก็คือปัจจัยทางศาสนาและความเชื่อ ในด้านของศาสนาและความเชื่อเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล นะคะ ในเรื่องของการนับถือศาสนาทุกคนมีอิสระในการนับถือศาสนา นะคะอ่ะเรามาดูเกี่ยวกับศาสนาและความเชื่อกันในด้านใดบ้างก็อย่างเช่นการขึ้นบ้านใหม่นะคะ ในทางพระพุทธศาสนาและก็ศาสนาพราหมณ์ ก็จะมีพิธีสงฆ์ทางพระพุทธศาสนา การดูฤกษ์ยาม การตั้งศาลพระภูมิ นะคะอ่ะซึ่งมันก็จะส่งผลให้เกิดประเพณีทางศาสนาต่างๆ ก็อย่างเช่น การทำบุญตักบาตรนะคะ ประเพณีตักบาตรน้ำผึ้งนะคะ วัด พิมพาวาสจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งถือว่าเป็นการทำบุญตักบาตรเนื่องในวันเข้าพรรษา นะคะนำน้ำผึ้งเนี่ยมาใส่บาตรแล้วก็ นำน้ำตาลใส่ในจานที่วางคู่กับบาตรนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีประเพณีตักบาตรดอกไม้นะคะวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารจังหวัดสระบุรีนะคะเป็นการทำบุญตักบาตรเนื่องในวันเข้าพรรษา มีการถวายดอกไม้แด่พระภิกษุและก็สามเณร ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับ ประเพณีทางศาสนาต่างๆอย่างเช่นวันลอยกระทงนะคะก็จะมีประเพณีวันลอยกระทงในภาคกลางจัดขึ้นในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองของทุกปีนะคะเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์เพราะว่าการลอยกระทงเนี่ยเปรียบเสมือนการลอยความทุกข์ นะคะอ่ะแล้วก็เพื่อขอขมาแม่พระแม่คงคาผู้ดูแลรักษาน้ำนะคะเพื่อเป็นการสักการะรอยพระพุทธบาท อ่ะแล้วก็อีกประเพณี อีกประเพณีหนึ่งก็คือจะเป็นประเพณียี่เป็งของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ จัดขึ้นในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองของทุกปีเช่นกันนะคะเพื่อ ให้ ไอความร้อนพาโคมลอยขึ้นไปในอากาศเป็นการปล่อยเคราะห์ปล่อยโศกแล้วก็เรื่องร้ายๆให้ไป ออกจากตัว นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนดูว่าในแต่ละภูมิภาคในแต่ละพื้นที่นะคะก็จะมีความแตกต่างกัน เห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานและก็ภาคใต้ก็จะมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่แตกต่างกันออกไปนะคะ รวมมาถึงภาคใต้นะคะภาคใต้เนี่ยก็จะมี ประเพณีนะคะประเพณีประจำภาคเช่นกันก็อย่างเช่นเกี่ยวกับวันศาสตร์เดือนสิบนะคะประเพณีชักพระ เห็นไหมคะอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นประเพณีที่สำคัญของภาคใต้นะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของอาหารการกินในแต่ละภูมิภาคก็จะมีความแตกต่างกันนะคะอย่างภาคเหนือเนี่ยก็จะมีวัฒนธรรมด้านอาหารการกินที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวเหนือก็คือการจัดเลี้ยงขันโตกนะคะโดยมีอาหารพื้นบ้านหลากหลายชนิดก็อย่างเช่นแกงอังเลไส้อั่วแกงแคแกงโฮะน้ำพริกอ่องแคบหมูนะคะก็จะมีการจัดใส่ภาชนะที่เรียกว่าขันโตกนั่นเอง นะคะอ่ะส่วนภาคกลางภาคกลางก็อย่างเช่นอาหารของคนภาคภาคกลางเขาจะนิยมนะคะกินข้าวเจ้าเป็นอาหารหลักนะคะกับข้าวที่นิยมก็คืออย่างเช่น น้ำพริกประเภทต่างๆน้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาย่างนะคะรับประทานกับผักต่างๆที่มีในท้องถิ่น นะคะส่วนอาหารประเภทอื่นที่นิยมรับประทานก็อย่างเช่นแกงเขียวหวานต้มยำกุ้ง นะคะ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาหารจะนิยมบริโภคนะคะ เกี่ยวกับข้าวเหนียวส้มตำลาบนะคะอ่อมหรือว่าปลาร้าโดยเฉพาะปลาร้าเนี่ยถือเป็นอาหารพื้นบ้านที่เป็นเอกลักษณ์นะคะของคนภาคอีสานนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปก็จะเป็นภาคใต้ภาคใต้เนี่ยอาหารของภาคใต้ชาวไทยภาคใต้เนี่ยนิยมรับประทานอาหารรสจัดก็อย่างเช่นแกงไตปลาแกงเหลืองนะคะแกงคั่วพริกหมูอ่ะอันนี้ก็คือ และอีกอย่างหนึ่งก็จะนิยมรับประทานขนมจีนนะคะ ภาษา ในส่วนของภาคใต้นะคะเห็นไหมคะก็คือแต่ละภาคเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะรวมไปถึง ศาสนาความเชื่อประเพณี นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ ความแตกต่างในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ ในชุมชนในแต่ละชุมชนก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ซึ่งมันก็เกิดจากความแตกต่างทางสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติทั้งด้านภูมิประเทศภูมิอากาศและทรัพยากรธรรมชาติก็อย่างเช่นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีประเพณีเกี่ยวกับการขอฝน นะคะเพราะว่ามีภูมิประเทศที่แห้งแล้งภาคเหนือมีภูมิประเทศเป็นภูเขาสลับกับที่ราบนะคะแล้วก็มีทรัพยากรป่าไม้มากแล้วก็เป็นแหล่งต้นน้ำนะคะจึงทำให้เกิดประเพณีบวชป่า นะคะสืบชะตาแม่น้ำเพื่ออนุรักษ์ป่าไม้ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำ นะคะ ให้อุดมสมบูรณ์เห็นไหมคะความเชื่อ นะคะในแต่ละพื้นที่ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะะในส่วนนี้นะคะครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในเรื่องของความเหมือนและก็ความแตกต่างทางวัฒนธรรมของชุมชนในแต่ละชุมชน นะคะรวมไปถึงทางด้านภาษาก็จะมีภาษาประจำถิ่นนะคะก็จะมีความแตกต่างกัน นะคะะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำหรือว่าชิ้นงานนะคะให้นักเรียนเนี่ยทำแบบทดสอบที่สองหน้าห้าสิบสี่นะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนก็สามารถส่งกลับมาตามช่องทาง ไอ ดี ไลน์ ของครูเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย